ชาวราศีกรกฎคะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ เรียกได้ว่าเยียวยา และเชื่อมความสัมพันธ์ใหม่ๆ ใช้หัวใจนำทาง และคิดอย่างมีเหตุผล เดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกอยากดูแลตัวเองเป็นพิเศษ อยากให้ความสำคัญกับคนรอบข้างด้วย ในบางครั้งชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหว คุณมีเรื่องอะไรอยู่ในใจคะ แต่มันเป็นพลังงานบวกอยู่ด้วย พลังงานส่วนหนึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นลึกซึ้ง ได้ไตร่ตรองเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่จัดการระเบียบชีวิตของตัวเอง รวมไปถึงอารมณ์ของตัวเองด้วย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะสร้างวินัยเล็กๆ และเคลียร์เรื่องค้างคาในใจได้ หรือเรื่องงานเรื่องเอกสารที่สำคัญ คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญของงาน แต่อย่าลืมหาเวลาที่จะพักผ่อนให้สม่ำเสมอนะคะ ข้อควรระวังของชาวราศีกรกฎนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เพียง อย่างเดียว ต้องใช้เหตุผลควบคู่ด้วย ให้ระวังเรื่องการ จัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ ที่รู้สึกหงุดหงิดบ่อย จนเกิดความเครียดสะสม ส่วนในเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎ ในเรื่องการงานนะคะ เหมาะที่จะใช้ความละเอียดละออ ความอดทน ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น รวมไปถึงการรับฟังเหตุผลของคนอื่นด้วย คุณอาจจะได้รับบทบาทใหม่ๆในการเป็น คนกลางไกล่เกลี่ย ความขัดแย้งของบางคน หรือต้องจัดการเรื่องที่มันค้างคามานานแล้วนะคะ ที่ยังไม่ สำเร็จ การทำงานเป็นทีม และใช้ความสามารถต่างๆ คุณลองใช้ความสามารถในเรื่องของการฟัง คุณสามารถทำได้ มันเป็นสิ่งที่คุณมี มันเป็นข้อโดดเด่น ที่คุณทำได้ หัวหน้านะคะ อาจจะให้ชาวราศีกรกฎ รับผิดชอบอะไรเพิ่มมากขึ้น คุณสามารถรับปากได้ แต่ต้องเจรจาในเรื่องขอบเขตของงาน และเวลาการทำงานให้ชัดเจน รวมไปถึงค่าตอบแทน เพราะว่างานที่คุณได้รับไม่ใช่งานระยะสั้นนะคะ แต่เป็นงาน ที่ใช้ความสามารถในระยะยาว มาดูในเรื่องของความรักนะคะ คนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด โอกาสที่จะเจอคนจริงใจและอบอุ่นนั้นมีสูงมาก มักพบคนที่มีความเป็น Family Man มากๆนะคะ อย่างเช่น เจอในกลุ่มของเพื่อนสนิท หรือกิจกรรมที่พวกคุณไปทำร่วมกันบ่อยๆ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเจริญเติบโต จากความไว้ใจ จากความเมตตาที่อยู่ในใจของพวกคุณ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์ครั้งนี้ สำหรับคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่มีคนคุยหรืออยู่ในความสัมพันธ์ก็ตาม ความสัมพันธ์จะเน้นความปลอดภัย ความปลอดภัยในที่นี้หมายถึงความปลอดภัยทางใจ ความปลอดภัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนที่มันเป็นด้านลบจะไม่เกิดขึ้นกับเขาอีก และความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้น หากมีปัญหานะคะ ชาวราศีกรกฎเปิดใจคุยกันเลยค่ะ อย่าฝากความหวังไว้กับใครสักคน ต้องพูดกันให้ชัดเจน แสดงความห่วงใย ความจริงใจ มันจะช่วยเยียวยาทุกอย่างที่เป็นบาดแผลที่อยู่ในใจของใครบางคน กับประสบการณ์ครั้งก่อนโน้นนะคะ บางคู่อาจตัดสินใจซื้อบ้านด้วยกัน หรือบางคู่อาจวางแผนการเงินเพื่อที่จะมีครอบครัว หรือมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น พวกคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ชาวราศีกรกฎ นี่ก็จะเป็นดวงของในเรื่องทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ดูเจาะจงวันเกิด ในเรื่องของสุขภาพ คุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ อย่างที่บอกคุณเจอผู้คนเยอะแยะ ในเรื่องของการทำงาน หนึ่งคนก็มีหลากหลายอารมณ์ เมื่อใดที่คุณเจอผู้คนทุกๆวัน คุณจะมีวิธีรับมือกับมันหรือเปล่า เมื่ออารมณ์ไม่นิ่งก็จะส่งผลถึงระบบภายในร่างกาย โดยเฉพาะระบบการย่อย หากหลีกเลี่ยงการเผชิญความเครียดต่างๆ มันยากนะคะ ควรหาวิธีในการที่จะลดมันลง อย่างเช่น หาเวลาพักผ่อน หากิจกรรมที่สามารถผ่อนคลายความเครียด หรือปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่มาจากคนอื่น สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ขอแนะนำการทำสมาธิ เมื่อใดที่คุณนิ่ง จิตคุณสงบ ใจคุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ จะเกิดสติปัญญาขึ้นมา คุณจะหาทางออกกับสิ่งเหล่านั้นได้เสมอ ข้อก่อนที่จะไปดูราศีอื่นนะคะ ในส่วนของชาวราศีกรกฎ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกหลายๆอย่างไว้บนบ่า คุณไม่รู้จะคุยกับใคร คุณมีสมุดกับปากกาหรือดินสอไหมคะ เขียนเรื่องที่ค้างคาใจลงไป เขียนเป็นไดอารี่ให้มันรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน เรื่องของความสัมพันธ์ และเรื่องของคนรอบข้าง ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะ ชาวราศีกรกฎ คุณเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งที่ชนะใจตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชาวราศีกรกฎคะ คุณตั้งขอบเขตเวลาเรื่องของครอบครัวได้ไหม คุณให้เวลากับงานค่อนข้างมาก คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ชาวราศีกรกฎ ความเห็นอกเห็นใจของคุณมี แต่บางครั้งอาจจะไม่พอ คุณเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานค่อนข้างมาก ถึงขั้นจริงจังกับชีวิตส่วนตัวด้วยซ้ำไป ความจริงจังมันดี แต่ถ้าจริงจังมากไป มันก็ไม่ balance ทำไมถึงรู้ล่ะคะ ก็แอดเคยเป็นนะคะ แอดเคยเป็นจริงจังกับงานมากๆ ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา ทำให้ความสัมพันธ์กับใครบางคนมีปัญหา และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างค่อนข้างจะตึง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ในมุมของเราได้ เราจริงจังได้เสมอ แต่เราก็ต้องดูคนรอบข้างด้วย ส่วนมากจะเป็นข้อดีนะ แล้วก็ข้อแนะนำนิดหน่อยนะคะ ทำไมถึงต้องมีข้อแนะนำใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นของสาธารณะเนาะ ถ้าเราแนะนำกันได้เราก็แนะนำ ให้กำลังใจกันได้ก็ให้กำลังใจ ขอทุกคนโชคดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ แล้วเจอกันเดือนหน้าค่ะ